กำลังอร่อยอร่อยเลย เสียดายไม่มีอะไรให้พวกกินว่ะ สุดยอด โอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็ กำลังจะออกทริปอีกแล้วนะครับ ทริปนี้ครับสตูล Calling ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ปั๊มเช่นเคยนะครับปตท.ก่อนออกนอกตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
สันหลังมังกร
สันหลังมังกรนะครับที่สตูลนะครับ สันหลังมังกรทะเลแหวกนะครับ เราได้ข้อมูลนี้มาจากลัดดาวนะครับ เพื่อนที่ทำงานดูที่ว่าวันนี้เนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็จะไปอะไรนะ อุทยาน
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ ดูแล้วกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับ วันนี้เรามากันแค่สองคนหนึ่งคันนะครับ วันนี้เราเอา X-Max ของ พี เจ มานะครับ ก็จะเป็นยังไงไว้ไปดูกันครับ
โอเคครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับทุกคนทริปทริปนี้ไปกับเรา Mad Wheels อีกแล้วนะครับทริปทริปนี้เราจะไปสตูลกันอีกครั้งครับ แต่สตูลรอบนี้ของเราจะเป็นทริปเที่ยวอุทยานนะครับผมเราจะมีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับที่เรากำลังจะไปกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแวะอีกที่หนึ่งก่อน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสันหลังมังกรนะครับผมเป็นอีกที่หนึ่งที่ unseen เหลือเกินนะครับเป็นคล้ายๆกับสันทรายขึ้นมาให้ไปถ่ายรูปจ้างเรือชาวบ้านบุกเข้าไปนะครับ จะตื่นเต้นยังไง จะเร้าใจยังไง เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ อ้าวไป
<laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ที่นี่ตันหยงโป มั้งใช่ไหม เห็นป้ายมันบอกเนี่ยครับ พระอาทิตย์ตกสองแผ่นดินตะลูเตาลังกาวี เป็นคล้ายๆกับจุดชมวิวนะครับ ก็ ดูครับวิวอย่างที่เห็น ดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้น้ำน่าจะลงอยู่ ดูสิ ดูสิ ขี่กันมาก็เนี่ยครับเพิ่งจอด สวยงามดีครับ ไว้ยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูที่ต่อไปว่าจะเป็นยังไง ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือกันแล้ว เขาบอกให้ไปติดต่อ ก่อนนะครับ บรรยากาศก็เงียบเหงา ไม่มี
ดีแล้ว
ไม่มีคนเที่ยวเลย
ไปถ่ายมันจะได้สวย
กูก็ยังงงว่ากูมาทำไมตรงนี้เนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะต้องยังไงต่อ ดูสิ เราจะไปที่สันหลังมังกรไม่รู้จะเป็นไงมั่ง จะต้องออกเรือไปไกล
ๆนั่นไหมอ่ะนั่นเห็นอยู่ไหม
อะไรแค่ไหน ไหนวะ
นั่นอ่ะสันตรงกลางอ่ะ ใช่ไหม
เออใช่ไหม
เออว่ามันต้องเป็นสันยาวก็มาหาเกาะนั้น
แล้วก็ไปอยู่ตรงหาดตรงนั้น
อืม
อ๋อ แล้วก็นั่งเรือตากแดดไปร้อน
เออไปหาเขาก่อนไป
ๆ เออไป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  ตอนนี้เราก็ถึงที่เป็นคล้ายๆกับ สำนักงานเหรอวะ ใช่ไหม กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีชาวบ้านบอกว่าให้เรามาถามที่นี่ก่อนแล้วก็ ถึงจะขึ้นเรือออกไปได้ แล้วเมื่อกี้ครับเห็นลุงคนนั้น ไม่รู้เขาพูดไทยไม่ได้หรือว่า something like that สักอย่าง ถามแล้วเขาก็เมินเฉยไม่ตอบเลย
ไปถามประมงเลยเนี่ย
เราก็ไม่รู้จะทำไงต่อเหมือนกันครับ
นี่ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสี่แปดเก้าห้าเก้าหก
โอเค บังและ บังเละ บังอะไรวะ
เละเละ
โอเค เดี๋ยวลองโทรดูก่อนแล้วกัน
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับสำหรับสันหลังมังกรสถานที่อันซีนที่นี้นะครับผมเพราะว่าเราตามตัวผู้จ้างเรือไม่เจอไม่ได้เลยนะครับส่วนบางและที่เบอร์โทรเมื่อกี้ก็โทรไปเขาเหมือนกับ จะมีเป็นแบบแพ็กเกจท่องเที่ยวต่างๆนะครับผมซึ่งดำน้ำพาไปดูนู่นนี่นั่นอ่าในราคา พันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย มีเป็นทริปให้นักท่องเที่ยวได้ดูกันซึ่งเราก็ไม่ได้ไปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็ออกมาจากสันหลังมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะไปพักทานข้าวกันที่มาบาลานะครับที่เดิมที่เราเคยมาในคลิปทริปสตูลทริปที่แล้วนะครับก็ไปพักผ่อนทานข้าวก่อนนะครับก็ติดตามกันครับขอบคุณครับบาย
อ้าว อ๋อผักได้โอ้ผมก็โอเคครับ สุดยอด ตอนนี้เราก็อยู่ที่ มาบาลา ที่เดิมนั่นแหละครับที่เคยมาในทริปที่แล้ว ก็เดี๋ยวไป อุทยานกันต่อครับที่นี้ผมน่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากแหละ อุทยาน อะไรนะสันกำแพงเหรอวะอะไรแถวนั้นแหละครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับอุทยานนี้ก็ เป็นหนึ่งในอุทยานแห่งชาติที่ สามารถเอาตาประทับไปแต้มไปจ็อบไปอะไรกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราลองติดตามกันดูครับว่ามันจะว้าวยังไงวันนี้จะมีสองอุทยานครับแล้วก็มีอีกอุทยานหนึ่งคือหมู่เกาะเพตาบลาบลาบลาอะไรสักอย่าง นะครับไว้ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังออกจากมาบาลานะครับผมที่เราจะไปที่ต่อไปคืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรานะครับผมก็คือเป็นอุทยานอีกที่หนึ่งที่มีภูมิประเทศลักษณะภูมิประเทศหลากหลายนะครับมีทั้งเกาะทั้งภูเขาทั้งผาหิน แล้วก็เห็นภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับเหมือนกับเป็นเวิ้งที่เป็นอ่าวนะครับมีเรือประมงจอดๆๆๆเยอะๆตามที่ทุกคนได้เห็นทางด้านซ้ายมือนะครับก็สวยงามครับยังไงถ้ามีโอกาสอยากให้เพื่อนๆแวะไปลองเที่ยวลองชมกันดูครับ ไปครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ เพตานะครับดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรนะครับดูทางเข้าครับก็ เป็นคล้ายๆกับอ่าวที่จอดเรือประมงต่างๆนะครับก็ สวยงามดูดีกันเลย มันจะเป็นยังไงอีกแล้วครับเราบอกแล้ว Mad Wheels ทุกทริปครับดูครับ นั่นฝนนะสิ ยังไงมาติดตามกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับฝนอย่างนี้อากาศอย่างนี้ลุ้นกันเปียกไม่เปียกนะครับไว้เจอกัน ดูครับบรรยากาศก็ โอ้ตรงนี้เขากางเต็นท์กันได้ด้วยเว้ยเธอ ถ้าเรามากางเต็นท์ที่นี่ มันจะติดริมทะเลเลยทันทีครับ แล้วก็ตรงนั้นมีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว นะครับ เออว่ะเขาจัดเป็นสรรเป็นส่วนดีครับแล้วก็มีพวกร้านค้าขายกาแฟ แล้วก็มีท่าจอดเรือถ้าใครเหมือนกับ อยากจะเอาเรือมานะครับพุ่งขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับพุ่งขึ้นมาเลยนี่ระวังลื่นด้วย ดูนี่ครับ ซากฟอสซิลต่างๆนะครับ อันนี้คือ แอมโมไนต์ แอมโมไนต์ตึ นะครับ เป็นสัตว์กลุ่มเดียวกับหมึกทะเลปัจจุบันนะครับผมสูญพันธุ์ไปหมดแล้วพร้อมกับยุคไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น สัตว์ทะเลคล้ายหอยสองฝานะครับที่อยู่ติดบนพื้นทะเลนะครับปัจจุบันเหลืออยู่ไม่กี่ชนิด แบคิโอพอดนะครับและส่วนอันนี้ แกปไตไลน์นะครับเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนคนเอาหิน หินเจียมาขูดอย่างนั้นอ่ะ ใช่ไหม แกปโตไลท์นะครับสัตว์ทะเลขนาดเล็กซากดึกดำบรรพ์ แล้วก็อันนี้ก็ นอติลอย ก็เป็นเหมือนหอยแล้วก็เป็นเหมือนอันนั้นอะที่เป็นขนมปังอะที่มีไส้ครีมด้านในอะ ฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นเหมือนกับ เป็นชั้นของแบคทีเรียหลายชั้นนะครับเชดโดมันเป็นแบคทีเรีย ชั้นที่มันโดนทับซ้อนกันตั้งแต่ สามพันเจ็ดร้อย ล้านปีก่อน โอ้ แล้วก็ส่วนอันนี้อ่าอันนี้ที่เราเห็นกันตามสารคดีไดโนเสาร์ต่างๆนะครับเป็นสัตว์ทะเลที่สูญพันธุ์ไปแล้วชื่อไทโลไบต์หรือแมงดาทะเลโบราณ ครับผมลำตัวแบ่งได้สามส่วนนะครับตามแนวยาวแต่แนวขวางและอีกส่วนหนึ่งคืออะไรอ่ะ นั่นแหละครับ ดูครับ
ไม่อยู่ด้วย
ประมาณนี้ เฮ้ยที่อะไรวะเธอ
ไม่รู้มันเข้าไปแล้ว อุ้ยเฮียเปล่าเฮีย
ไอ้เหี้ยยึดแม่เหี้ยไอ้สัส อืมมาเจอดูพวก เฮีย โอ้ยกำลังอร่อยอร่อยเลยเสียดายที่ไม่มีอะไรให้พวกกินว่ะ ฮะ ใจจริงๆครับวันนี้ ไปกันเถอะเธอ สุดเฟี้ยวจริงๆ ลุงเขาใส่หมวกด้วย โอเคครับทางเมื่อกี้มันไปไม่ได้แล้ว เราก็เลยต้องขึ้นไปด้านบนแทน นะครับ น้องๆทำไรน่ะ เธอ โอ้เป็นที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจเว้ยเฮ้ย ดีเลยทีเดียวครับดูครับ สุดยอดฟู โอเคครับตอนนี้เราก็ สิ้นสุดแล้วกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตราถามว่ามีอะไรมากไหม เห็นไหม แค่หัวเราะก็รู้แล้วว่ามันคุ้มค่าแค่ไหน
ยี่สิบบาทก็ได้อยู่
ใช่ครับยี่สิบบาทก็ได้อยู่ทีแรกอะเราว่าจะไปอีกอันหนึ่ง
อุทยานแห่งชาติทะเลบัน
ต้องเบนเข็มเข้าไปในเขาแล้ว ผมถามเพื่อนๆของผมปรากฏว่าแบบค่าเข้ามันคนละร้อยแล้วก็ลดอีกแล้วกลายเป็นว่าแบบเรามีเวลาไม่เยอะขนาดนั้นครับเราก็เลยว่า ไว้ค่อยมาเก็บวันหลังดีกว่าเพราะว่ามันมีที่ที่สำหรับแคมปิ้งได้ด้วย ก็เรามาดูกันว่า ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมา ได้ทำอะไรกันที่ นู่นหรือเปล่านะครับ อะไรเนี่ยพูดกูเหนื่อยยังเรียบเรียงคำไม่ถูกแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้ ก็น่าจะกลับกันแล้วนะครับ ไม่น่าน่าจะแวะไหนแล้วแล้วก็ ฝน มาแล้วด้วยตกปล่อยๆแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่กลัววันนี้เราพร้อมเปียกอยู่แล้ว มันก็พร้อมเปียกทุกทริปนั่นแหละวะ เออ นะครับ ดูนู่นสิ เมฆฝนเห็นไหม ลุยกับไม่ไม่รู้ แต่ก็ไม่กลัวครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพวกเรา Mad Wheels กันมาทุกคลิปนะครับ คนไหนดูจบเนี่ย ผมอยากขอบคุณมากเลย เพราะกว่าพวกเราจะถ่ายกว่าพวกเราจะตัดกว่าพวกเราจะอัพลง กว่าพวกเราจะเดินทางเก็บภาพแต่ละคลิปแต่ละทริปให้ดูเนี่ย มันช่างยากลำบากมากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครดูจบเนี่ย ผมขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ดู ให้ความสนใจ Mad Wheels ของพวกเรานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว จบทริปนี้น่าจะ คิดว่านะ <laughs> น่าจะไม่มีทริปไหนแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นทริปสุดท้ายของปีนี้ แล้วก็เดี๋ยว ผมจะรวบรวมให้ดูแล้วกันว่า เราไปไหนมาบ้าง ขอขอบคุณทุกคนมากครับ อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ ไว้ยังไงเจอกันทริปหน้า อาจจะปีหน้าหรือว่าปีนี้มีอีกทริปหนึ่งเอ่ย วู้ ขอบคุณครับ